3 4ก็สวัสดีนะครับ ผู้จัดการหน่อยครับ พอดี ทางเทศบาลวัดโบสถ์นะครับเอาถังสร้างปุ๋ยสร้างสุขมาให้ครับ คือสร้างปุ๋ยก็คือว่าจะเอา ทางเทศบาลร่วมกับสถาบันราชภัฏพิบูลสงครามนะครับก็มีทีมวิจัยอยู่ จะเอาเศษอาหารเนี่ยไปทำเป็นปุ๋ยอัดเม็ดออกมาเนี่ยครับแล้วก็มาแจกชาวบ้านนะครับ ครับ แล้วก็ สร้างสุขก็คือว่าเมื่อชาวบ้านได้ปุ๋ยได้แล้ว สามารถที่จะไป เพาะปลูกเพาะอะไรได้อะไรประมาณนี้ครับมีสูตรการทำอยู่ ส่วนการทำก็ถังนี้ไม่ ได้เจาะตูดนะพี่กับผมลอง ช่วยกันยกก็ได้เนี่ยไม่ได้เจาะตูดนะแต่เจาะรูครับแต่เจาะรูให้น้ำมันซึมออกเฉยๆครับ เสร็จแล้วพี่ก็เอาเศษอาหารที่เหลือ เทเลยครับเทใส่พอมันเริ่มมีกลิ่นนะพี่เอา เนี่ยครับ อะไรที่เรื่อย
คิดเลย
หรือใบไม้เศษใบไม้ก็ได้กบเลยครับกบทำเป็นชั้นๆชั้นๆไว้ เดี๋ยวจนได้ประมาณเนี้ยแล้วก็กบไว้เดี๋ยวผม กับทีมงานจะมาเก็บนะครับ
ได้
แล้วเดี๋ยวผมก็ เสร็จแล้วถ้าไปได้เป็นปุ๋ยก็จะมาให้พี่ด้วย
ครับผม
ครับเพราะร่วมมือกับทางราชภัฏอยู่ พิบูลสงครามนะครับใน การทำงานชิ้นนี้ครับ เรามีค่าใช้จ่ายขยะอยู่ที่ขยะเอาไปทิ้งนะครับ ปีนึง800,000 บาทครับ เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะลดลง แล้วก็อันนี้ไม่รวมค่าคนงานค่ารถค่าน้ำมันนะครับ ที่ว่า วิ่งเอาไปทิ้งที่บ่อหัวรอครับ ก็เลยว่าจะรณรงค์เกี่ยวกับเรื่อง ที่จะเอาขยะเนี่ยไปใช้ประโยชน์นะครับ
อ๋อครับผม
ครับผมทำปุ๋ยครับ ขอบคุณท่านผู้จัดการอีกรอบครับ
อ๋อขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ